สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะกินซ่านะครับซ่าบะเขือ วันนี้ก็ได้บะเขือแจ้จากเมืองป้าวมานะครับ แม่ฝากกับป้ามาฮื้อนะครับเราก็จะมาเงี้ยซ่า <laughs> เอาจนเปิงเต้นเนอร์ซ่านี่นะเครื่องแกงที่เราจะตำนะครับ ก็จะมีหอมขาวขิงข่านะครับแล้วก็ปลากระป๋องกับแคบหมูนี่เราจะเอาใส่มันลุนนะครับแล้วก็จะมีกะปิหอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะเอาบะเขือแจ้หรือว่าบะเขือหื่นนี่นะครับ <laughs> มันมีบ้านในห้องเหมือนกันนี่พ่องครับเอาก็เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาหั่นนะครับ วันนี้ก็ขอสุมาอภัยเถอะนะครับ ที่ว่าหั่นหนาเกินไปนะ <laughs> เนี่ยแบบตอนแรกสวย <laughs> ปกติแล้วนะครับเราจะต้องหั่นบางๆนะครับ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามาล้างน้ำนะครับกันเนอะสุเนอร์การเอามีดมันออกนะครับ บางบ้านนะครับมันก็จะล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ล้างเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ พอล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตำพริกแกงกันนะครับเราก็จะเอาพริกแห้งนะครับ ใส่ลงไปก่อนแล้วก็เอาเกลือใส่นะครับ แล้วก็ตำตำให้มันละเอียดเนอะสุเนอร์พอมันละเอียดแล้วนะครับเราก็จะเอาหอมแดงนะครับ แล้วก็หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ ตามด้วยขิงนะครับ แล้วก็ใส่ข่าลงไป สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรของแม่นะครับ แม่ก็บอกว่าใส่อันนั้นหน่อย อันนี้หน่อย <laughs> จัดไปเลยครับหยอกไปเลยลำมาลำอยู่ที่เฮานี่แหละครับพอตำทุกอย่างละเอียดแล้วนะครับเฮาก็จะเอากะปินะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตำตำให้มันเข้ากันแหมร่อมนะครับเฮาก็จะได้หน้าตาของพริกแกงออกมาเป็นแบบนี้นะครับได้พริกแกงมาแล้วนะครับเฮาก็จะมาตั้งกระทะนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันเข้าใส่นะครับ แล้วก็เอาพริกแกงที่เฮาตำไว้นะครับ ผัดกับน้ำมันเนอะสุเนอะผัดให้มันหอมๆพอผัดจนหอมแล้วนะครับเฮาก็จะเอาน้ำล้างโคกนี่นะครับใส่ลงไปเหี่ยน้อยนะครับเฮาไม่ต้องใส่น้ำนักนะครับเฮาใส่หม้อคลุกคลิกคลุกคลิกกับปอนะครับและก็โกนนะครับโกนให้พริกแกงเนี่ยมันเข้ากับน้ำนะครับรอจนเดือดเฮาถึงจะปรุงรสนะครับใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะครับแล้วก็โกนโกนให้มันเข้ากันแหมรอมนะครับแล้วก็ชิมดูนะครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับพอได้รสชาติที่ต้องการแล้วเฮาจะรอจนพริกแกงมันเย็นนะครับพริกแกงเย็นแล้วนะครับเฮาก็จะเอาบะเขือแจ้นะครับหรือว่าบะเขือหื่นนี่นะสุเนอะ <laughs> เอามาใส่เลยนะครับ แล้วก็โกนโกนโกนให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็เอาแคบหมูใส่นะครับบางที่นะครับเปิ้ลก็จะเอาแคบหมูนะครับ เข้าไปตำก่อนนะครับ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเราจะเอาแคบหมูนะครับ มาหักเป็นตินเป็นตินนะครับ เวลาเราเคี้ยวเนี่ยนะครับเราก็จะได้เคี้ยวพร้อมกันเลยนะครับ ตึงแคบหมูนะครับ ตึงบะเขือแจ้หรือว่าบะเขือหื่นนี่นะครับ มันตึงลำแท้ๆเลยถ้าบ่เชื่อนี่ลองไปทำดูนะครับยังนะครับยังบ่จบเราจะต้องเอาปลากระป๋องนะครับ ใส่ลงไปแห่สักกระป๋องนะเสือ <laughs> แล้วก็โกนให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ ถ้ามันเข้ากันแล้วนะครับเราจะเอาต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็โกนแหมกำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตักใส่ถ้วยใส่จานนะครับ กินกับข้าวนึ่งข้าวหุงร้อนๆนี่นะครับ มันตึงเหมาะแต๊ๆเลยถ้าบ่เชื่อเนี่ยลองไปทำดูนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวกันด้วยนะครับ